ชื่อร้าน Samurai Kitchen สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เรามาอยู่ร้าน Samurai Kitchen นะครับร้านอาหารญี่ปุ่น เทศบาลหนองหอยนะครับแถวบริเวณตลาด89วันนี้พา คุณแม่ใหม่นะครับน้อง Rachain และพี่ทอฝัน มาทาน นะครับ
เมนูแนะนำค่ะ หมูซาซูและไข่หมักซอสค่ะอันนี้เด็กๆชอบมากเลยค่ะแล้วก็สเต็กปลาแซลมอนหมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ
ข้าวผัดแซลมอนค่ะเมนูอาหารที่นี่จะไม่แพงนะคะทุกเมนู59 บาทค่ะ พี่ทอฝันอิ่มไหมลูก อิ่มไหมคะ Rachain อร่อยไหม
อาริฮาโตอาริฮาโตสมนาต